สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Model ไขความลับหาหุ้นเติบโตนะคะ พาคุณผู้ชมไปเจาะกิจการต่างๆนะคะ ว่ามีโมเดลธุรกิจที่จะสร้างการเติบโตให้ในอนาคตหรือไม่นะคะ รวมไปถึงการประเมินมูลค่าหุ้นด้วยว่าน่าสนใจมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับราคาหุ้นที่เป็นอยู่ปัจจุบัน รวมไปถึงราคาหุ้นที่เราจะให้คุณค่าของเขาด้วยนะคะ แต่วันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ใช่หุ้นนะคะ แต่กำลังเป็นสินทรัพย์ที่เชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ต้องการแสวงหาผลตอบแทนแบบสม่ำเสมอ แล้วก็สามารถสู้กับเงินฝากนะคะ ดอกเบี้ยเงินฝากได้คือพูดง่ายๆคือมากกว่าเงินฝากนะคะตราบใดที่ดอกเบี้ยต่ำแบบนี้ สินทรัพย์ประเภทนี้ก็ยังคงได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องนะคะ ดิฉันกำลังหมายถึงกอง REIT นะคะ วันนี้จะพาไปเจาะกันตั้งแต่เราจัดรายการมายังไม่เคยมีการเข้าไปเจาะในกอง REIT กันเลยนะคะ วันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่เราจะพาไปเจาะโมเดลกัน เพราะว่าน่าสนใจไม่น้อยทีเดียวนะคะสำหรับกอง REIT กองนี้เข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เมื่อช่วงเมษายนปีนี้เองนะคะ ในราคาหน่วยละ IPO 10 บาทนะคะ ตอนนี้ค่ะขึ้นไปเฉลี่ยเกิน 15 บาทแล้วพูดง่ายๆขึ้นมา 50%แล้วนะคะ ฉะนั้น ตัวสินทรัพย์เองแล้วก็ผลตอบแทนก็คงจะสร้างกำไรดีทีเดียวนะคะ ดิฉันกำลังหมายถึงกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Golden Venture นะคะ หรือว่าใช้ชื่อย่อว่า GVREIT นะคะ เป็นอสังหาริมทรัพย์และก่อสร้างค่ะ กองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ และกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะ เราดูกันนิดหนึ่งค่ะ เขาประกาศผลประกอบการออกมานะคะ สิ้นมิถุนายน 2559 รายได้นะคะอยู่ที่ 265 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ต้นทุนค่าใช้จ่ายนั้นอยู่ที่ 101 ล้านบาทนะคะ รายได้สุทธิของเขาอยู่ที่ 164 ล้านบาท กำไรต่อหน่วยนะคะทำได้ที่ 0.2015 บาทนะคะ แล้วเราลองไปดู Business Model ของเขานะคะว่าทำไมถึงได้รับความสนใจขนาดนี้นะคะ การเข้ามาจดทะเบียนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์นะคะ เราพูดคุยกับคุณอุรเสฏฐ์นะคะ นาวานุเคราะห์ค่ะ กรรมการผู้จัดการนะคะ เป็นผู้บริหารทรัสต์เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์ Golden Venture นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ให้อธิบายนิดนึงนะคะว่าสินทรัพย์ที่เราเข้าไปลงทุนมันเป็นสินทรัพย์อะไรคะ
ครับ ครับก่อนอื่นนะฮะ Golden Venture REIT นะครับหรือว่ากอง
ค่ะ
Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ย ก็จะลงทุนในทรัพย์สินหลักที่เป็นอาคารสำนักงานนะฮะเกรด A เป็นหลัก
ค่ะ
นะฮะปัจจุบันเนี่ยทรัพย์สินแรกที่เราเข้าไปลงทุนเนี่ยก็จะประกอบด้วย 2 ทรัพย์สินด้วยกันนะฮะอันแรกก็จะเป็นสิทธิการเช่าในอาคารสำนักงาน Park Venture Ecoplex นะครับซึ่งเราก็เช่าในส่วนที่เป็นสำนักงานและพื้นที่ร้านค้านะตรงนี้ก็อยู่ติดกับ
ค่ะ
BTS เพลินจิตนะฮะตรงสี่แยกวิทยุกับเพลินจิตนะพื้นที่เช่าตรงนี้ก็อยู่ประมาณ
อืม
26,000 ตารางเมตร
เป็น Prime Area
เป็น Prime Area ครับใช่ครับเป็นสิทธิการเช่าเหลือระยะเวลาอยู่ประมาณ 25 ปี
อ๋อค่ะ
นะนี่เป็นตึกแรกนะครับ
อือฮึ
ในส่วนของสินทรัพย์ที่2เนี่ยก็จะเป็นอาคาร สำนักงานสาทรสแควร์นะฮะอยู่ติดกับ BTS ช่องนนทรีนะครับตรงแยกนราธิวาสตัดกับสาทร
ค่ะ
นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการเช่าช่วงที่ดินและอาคารทั้งอาคารนะฮะพื้นที่เช่าก็อยู่ประมาณ 73,000 ตารางเมตร
อือฮึ
นะครับสิทธิการเช่าก็จะเหลือประมาณ 24 ปีสำหรับตัวนี้
ค่ะ
ครับ
อธิบายสำหรับ Park Venture นิดหนึ่งนะคะปาร์คเวนเจอร์นี่พื้นที่เช่าเท่าไหร่คะแล้วก็แต่ตารางเมตรเนี่ยมันเท่าไหร่แล้วที่ผ่านมาในช่วงของ
ครับ ครับ
2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยการปรับ rate ของอัตราการเช่าเป็นยังไงบ้างคะ
ครับของ Park Venture นะฮะพื้นที่เช่าทั้งหมดก็อยู่ประมาณ 26,000 ตารางเมตร
ค่ะ
นะครับก็จะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นสำนักงานนะฮะจะมีพื้นที่ร้านค้าที่เป็นไว้ support สำหรับ tenant ในตึกเนี่ยอยู่ประมาณสัก
อืม
3-4% ประมาณสักพันกว่าตารางเมตร
ค่ะ
นะซึ่งเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้เช่านะเป็นสิ่งที่ผู้เช่ามองหา นะครับค่าเช่าเฉลี่ยปัจจุบันก็อยู่ที่ประมาณ 900 กว่าบาท
ค่ะ
ต่อตารางเมตรนะซึ่งก็เป็นค่าเช่าที่สูงที่สุดในกรุงเทพนะครับสำหรับอาคารสำนักงาน
อืม ค่ะ
นะฮะ โดยรวมนะครับตลาดอาคารสำนักงานเนี่ยค่าเช่าก็จะขึ้นเฉลี่ยอยู่ประมาณสัก 3-4-5% ต่อปีก็ขึ้นอยู่กับทำเล
อืม อือฮึ
นะขึ้นอยู่กับศักยภาพของแต่ละตึกนะฮะ
ค่ะอย่างของ Park Venture นี่ขึ้นเฉลี่ยมาเกิน 3-4% ไหมคะ
ก็เฉลี่ยก็ ประมาณนั้น
อยู่ในระดับนี้ของตลาดใช่ไหมคะ
ครับอยู่ในระดับนั้นใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อัตราการเข้าการเช่าตอนนี้ประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ตอนนี้ก็เกือบเต็มนะอยู่ที่ 98% นะครับ
อืมเคยสูงสุดเท่าไหร่เคยต่ำสุดเท่าไหร่คะ
สูงสุดส่วนมากตอนที่เข้ากองตอนแรกก็อยู่ที่ 100% นะฮะนี่ก็มีการคนเช่าย้ายเข้าย้ายออกก็ขึ้นอยู่กับช่วงเวลา
ค่ะ อ๋อ ค่ะเคยต่ำสุดเท่าไหร่คะ
โอ้ต่ำสุดก็เรียกว่าตั้งแต่ก่อนที่เข้ากองนี้เขาก็โตขึ้นมาเรื่อยๆนะฮะตอนที่สปอนเซอร์ทางกลุ่ม
ค่ะ
Univenture ที่เขาเป็น Developer เก่าเนี่ยนะฮะเขาก็มีการค่อยๆหาผู้เช่าเข้ามาในตึกในตลอด 3-4 ปีแรก
อืม อือฮึ
นะก็เป็น occupancy ที่โตขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
จนถึงพีคสุดก็ตอนที่เราเข้ากองนะฮะก็เรียกว่าเกือบเต็ม
อ๋อค่ะ
ครับ
สาทรสแควร์ล่ะคะ
สาทรสแควร์ก็พื้นที่เช่าอยู่ประมาณ 73,000 ตารางเมตรนะฮะก็เป็นร้านค้าอยู่ประมาณ 2,000 กว่าตารางเมตร
อื
นะก็เช่นกันก็เป็นร้านค้าที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้เช่าในตึกนะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟ
ค่ะ
ธนาคารนะฮะหรือว่าฟิตเนสก็มี Fitness First อยู่ที่นั่น
อื ม
นะซึ่งก็ได้รับการตอบรับที่ดี
ค่ะ
นะฮะ Occupancy ตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ 95% นะครับ
เคยต่ำกว่านี้ไหมคะหรือว่าเฉลี่ยประมาณนี้ตลอด
ก็อยู่ประมาณนี้นะครับก็โตขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับ
ค่ะ ค่ะการปรับเรทการค่าเช่านี่เป็นยังไงคะ
ก็พอๆกันก็เป็นไปตามสภาวะตลาดนะครับ
ค่ะทีนี้ถามถึงจุดเด่นนิดนึงนะคะว่าจุดเด่นของกองนี้เนี่ย
ครับ ครับ
เราแตกต่างจากกองอื่นๆยังไงคะโดยเฉพาะสินทรัพย์ที่นำเข้ามาอยู่ในกอง
ครับอันดับแรกคงต้องบอกก่อนว่ากอง REIT ต่างกับ กองทุนอสังหาริมทรัพย์ยังไงนะฮะเพราะกอง
ค่ะ
REIT หรือกอง Trust เนี่ยก็เป็นอะไรที่ใหม่สำหรับ นักลงทุนบ้านเรานะฮะก็เพิ่งมีมาได้ไม่ถึง2ปีดีนะฮะตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ9กองด้วยกัน นะโครงสร้างก็จะแตกต่างกันบางเรื่องนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกู้ยืมนะฮะกอง
ค่ะ
REIT ก็จะกู้ได้สูงกว่า นะเมื่อกู้ได้สูงกว่าเนี่ยต้นทุนทางการเงินต่ำกว่าเนี่ยผลตอบแทนของนักลงทุนก็น่าจะสูงขึ้น นะฮะ ลงทุนใน อสังหาที่อยู่ต่างประเทศได้นะฮะอันนี้ก็เป็นความยืดหยุ่นที่กอง REIT มีนะฮะแล้วก็เป็นโครงสร้างที่สากลมากกว่ากองทุน
ค่ะ
นะผู้จัดการกอง REIT เองเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีประสบการณ์ทางด้านอสังหาริมทรัพย์ซึ่งอาจจะแตกต่างจากกองทุนรวมที่เป็นบลจ.
อือฮึ
นะฮะซะส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
ในส่วนของตลาดกอง REIT เองนะฮะปัจจุบันก็จะมีอยู่ด้วยกัน9กอง REIT นะฮะ ก็จะมีด้าน exhibition นะฮะด้านสัมมนาก็จะมี1กอง
อืม
นะฮะมีด้าน retail ร้านค้าก็จะมี1กอง มี logistics 4กอง
ค่ะ
นะฮะมีโรงแรม1แล้วก็มีออฟฟิศอยู่2นะฮะของเราก็เป็น1ในกอง trust ที่เป็นออฟฟิศ ของเราเนี่ยก็จะเป็นกอง trust ที่เป็น ลงใน อาคารสำนักงานที่ใหญ่ที่สุดนะฮะเป็นกองที่ใหญ่ที่สุด Market Cap ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 12,000 ล้าน
ค่ะ
นะฮะถ้าเทียบกับทั้ง9กองเนี่ยเราก็เป็นขนาดอันดับ2นะฮะในจำนวนกอง REIT ด้วยกัน
อืม ในขนาด Market Cap
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อือฮะ
นะในส่วนของทรัพย์สินเองเนี่ยเราก็จะแตกต่างจากที่อื่นตรงที่ว่าเราก็เลือกลงทุนเฉพาะในทรัพย์สินที่มีคุณภาพนะฮะที่เป็นอาคารสำนักงานเกรด
อืม
A ที่ตั้งอยู่ใน Prime Area ใน CBD เป็นหลัก
ค่ะถ้าเปรียบเทียบกับอีกกองหนึ่งเป็นออฟฟิศเหมือนกัน
อีกกองหนึ่งเป็นออฟฟิศเหมือนกันนะฮะไซส์เขาก็จะเล็กกว่านะฮะก็ทำเลเขาอาจจะแตกต่างจากเรานะฮะก็คนละทำเล
ของเราเด่นกว่ายังไงคะ อ่า แสดงว่าของเราเนี่ยสินทรัพย์คือเป็นทำเลที่มันอยู่ใน prime area
ใช่ครับ อันนี้ก็เป็นกลยุทธ์หนึ่งในการเป็น
ใช่ไหมคะ
business model หนึ่งนะที่เราเลือกลงทุนเฉพาะทรัพย์สินที่อยู่ใน
ค่ะ
prime area ที่มีศักยภาพ
อืมค่ะการที่เราอยู่ใน prime area อย่างเงี้ยมันมีข้อดียังไงคะ
ครับ อาจจะเรียกว่า แน่นอนนะผู้เช่าเนี่ยเขาก็ต้องอยากได้ที่อยู่ของสำนักงานเขาที่เป็นที่ที่เป็น prime area อยู่แล้วนะเพราะว่ามันก็เป็น image ของบริษัท นะฮะเดี๋ยวนี้พนักงานเองเนี่ยเวลาจะเลือกจะสมัครงานที่ไหนก็เลือกว่าออฟฟิศอยู่ที่ไหนเหมือนกันเป็นปัจจัยหลัก
ค่ะ
นะฮะไม่ว่าจะอยู่ใกล้ระบบขนส่งมวลชนหรือเปล่าใกล้ BTS MRT ไหม นะฮะแล้วก็อยู่ในทำเลที่ดีไหมพอได้ทำงานที่นั่นก็มีความรู้สึกที่ดีนะฮะ
อืม
ก็เป็นผลประโยชน์กับทางผู้เช่าเจ้าของบริษัทด้วย
อือฮึ
เช่นกัน นะฮะแล้วก็โดยเฉพาะบริษัทที่เป็นต่างชาติเนี่ยเขาก็จะมอง ทำเลที่เป็น prime area ที่เป็น
ค่ะ
central business district มากกว่านะครับ
อืมค่ะพูดง่ายๆคือโอกาสในการที่การปล่อยเช่าพื้นที่มันจะว่างเนี่ยมันจะมีโอกาสน้อยอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ครับ เรียกว่าโอกาสในการปล่อยเช่าพื้นที่เนี่ยก็น่าจะมีมากกว่านะฮะทั้ง
ค่ะที่จะว่างเนี่ยโอกาสน้อย
ก็น่าจะน้อยกว่านะเพราะว่าทำเลอสังหาริมทรัพย์ทำเลก็เป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าในสภาวะที่เศรษฐกิจดีเนี่ยผู้เช่าถ้าเลือกได้ก็คงเลือก
ค่ะ
ทรัพย์อยู่ในตึกที่อยู่ในทำเลที่ดี ขณะเดียวกันถ้าเกิดสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีขึ้นมาเพราะทุกอย่างมันก็เป็นวัฏจักรนะฮะ เราก็มีจุดแข็งที่อาจจะแข็งกว่าอาคารสำนักงานอื่นที่อยู่ในทำเลที่สู้เราไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็น่าจะเป็นจุดแข็งที่
ค่ะ
เป็นข้อดีได้เปรียบนะฮะใน
ค่ะ ในบริเวณนั้นเนี่ยมีอาคารคล้ายๆเราไหมคะ
ครับ ก็มีหลายอาคารนะฮะแต่ต้องเรียนว่าตลาดสำนักงานเนี่ยนะฮะมี supply ในตลาดทั้งหมดอยู่ประมาณ8ล้านกว่าตารางเมตรเนี่ย ที่เป็นสำนักงานที่เป็นเกรด A แล้วก็อยู่ใน CBD จริงๆเนี่ยมีอยู่แค่ประมาณสัก 20% นะฮะก็มีไม่เยอะ
อืม ค่ะ
ที่เป็นอาคารใหม่เองที่อายุไม่เกิน10 ปีเนี่ยก็มีไม่เยอะนะเพราะว่าอาคารสำนักงานส่วนใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยก็สร้างมาตั้งแต่ก่อนช่วงต้มยำกุ้ง
ค่ะ
นะช่วงนั้นเรียกว่าสร้างกันเยอะมากนะเป็นสภาวะ
ค่ะ
over supply พอหลังจากนั้นก็หยุดสร้างกันมาหลายปีกว่าตลาดจะค่อยๆฟื้นช่วงนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นตลาดขาขึ้นของตลาดสำนักงานนะเพราะว่า
ค่ะ อะฮะ
supply ค่อนข้างน้อย
ค่ะ
นะฮะโดยเฉพาะใน CBD เนี่ยที่ดิน ราคาสูงมากเพราะฉะนั้น Developer ถ้าซื้อมาส่วนมากก็จะไปทำคอนโดมิเนียมซะมากกว่า
อือฮึ
ที่จะมาทำสำนักงาน
ค่ะ
นะเพราะนั้น supply น้อยคู่แข่งก็จะน้อยนะครับ
ความต้องการยังมีต่อเนื่อง
ความต้องการมีต่อเนื่องฮะเช่น แน่นอนนะฮะเราเห็นได้
ค่ะ
จากที่มีinquiry เข้ามาที่อยากจะเช่าใน ออฟฟิศของเรานะครับ
อือฮึถ้า supply น้อยความต้องการมากโอกาสในการปรับราคาขึ้นเนี่ยอำนาจต่อรองเนี่ยเรา
ครับ ครับ
มีอำนาจต่อรองที่จะปรับขึ้นจากราคาเฉลี่ยโดยปกติ 3-4%ไหมคะ
ครับ ก็เรียกว่าเราก็เป็นตลาดของเจ้าของอาคารนะฮะตอนนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูสภาวะตลาด นะฮะก็ สิ่งเราก็คงไม่ได้ขึ้นไปจนผู้เช่าเห็นว่าเอ๊ะเป็นราคาที่ไม่คุ้มแล้วนะฮะเพราะนั้นก็ต้องดูต้อง balance ให้ดี
ค่ะ
นะก็ต้องเป็นราคาที่ ทั้งสองฝ่ายพอใจนะฮะเจ้าของอาคารพอใจผู้เช่าเองก็พอใจที่จะจ่ายเมื่อแลกกับ คุณภาพของสำนักงานที่เขาจะได้ที่ตั้งหรือว่า
ค่ะ
image ของบริษัทที่เขาจะได้นะครับ
อือฮึค่ะถ้าดูจากโมเดลธุรกิจของเราที่ทำบอกว่าเราตั้งใจเลย
ครับ ครับ
ตั้งใจที่จะเอาสินทรัพย์ที่อยู่ใน Prime Area แล้วก็เป็นเรื่องของการปล่อยเช่าเนี่ยเข้ามาอยู่ในกองนี้ซึ่งถ้าดูจากผลตอบแทนเนี่ยก็คงจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมีการปรับ
ครับ ครับ
3-4% ในอัตราค่าเช่าแต่ละปีแต่ทีนี้เนี่ยโอกาสที่โมเดลของเราเนี่ยจะมีการปรับเปลี่ยนซึ่งอาจจะมีการซื้อสินทรัพย์อะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเพื่อให้ขนาดกองมันใหญ่ขึ้นเราจะมีการปรับเปลี่ยนโมเดลนั้นไหมคะ
ครับ ครับ แน่นอนกองก็ต้องโตขึ้นเรื่อยๆนะฮะขณะนั้นก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ของเราอยู่แล้วนะฮะที่จะเพิ่มขนาดกองหาซื้อทรัพย์สินเข้ามาเพิ่มนะฮะซึ่งเราก็เปิดโอกาสมองหาอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
นะฮะอันนั้นก็คิดว่าเป็นหนึ่งในกลยุทธ์นะซึ่งถ้าได้ทรัพย์สินเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าการกระจายความเสี่ยงก็จะมีมากขึ้น
อือฮึ ค่ะสินทรัพย์ประเภทไหนคะที่เรามองว่าน่าจะเข้ามาต่อเยอะ
นะสำหรับ ของเราก็โฟกัสที่สำนักงานอาคารสำนักงานเป็นหลัก
ค่ะในบริเวณแถบนั้นหรือว่าอาจจะไปเปิดในพื้นที่อื่น
นะครับ ก็ คงเรียกว่าเป็น prime area ซึ่งคำว่า prime area เนี่ยจริงๆ ก็อาจจะไม่จำเป็นว่าต้องอยู่ใน CBD นะเพราะนั้น
อืม
prime area อาจจะอยู่สมมุติอาจจะอยู่ถัดออกมาจาก CBD นิดนึงแต่ถือว่าเป็น
ค่ะ
prime ใน location นั้นก็เป็นไปได้
อื ม
นะทั้งนี้ definition นิยามของ prime area เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะหนึ่งคือที่ตั้ง 2 คือการเดินทางสะดวกไหมโดยรถนะฮะโดยระบบขนส่งมวลชนเป็นยังไงสภาพแวดล้อมเป็นยังไงนะฮะมีร้านค้ามี
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้พนักงานรับประทานอาหารไหม
อืม
นะเพื่อนบ้านเป็นยังไงอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของ
ค่ะ
นิยามของคำว่า prime area
ค่ะเมื่อสักครู่นี้คุณหลวงเศรษฐ์บอกนะคะว่าความพิเศษของกอง
ครับ
REIT ก็คือสามารถที่จะให้กู้เพิ่มได้
ครับ ครับ
ใช่ไหมคะสัดส่วนการกู้เพิ่มขึ้นได้เนี่ยมันประมาณสักกี่เปอร์เซ็นต์ของ NAV ของสินทรัพย์เราคะ
ครับ ตามกฎของกลตนะฮะกอง REIT เนี่ยจะกู้ได้มากสุด 35% ของสินทรัพย์รวม
ค่ะ
นะฮะในกรณีที่กองเนี่ยยังไม่มีเรตติ้งนะฮะถ้ากองมีเรตติ้งเนี่ยก็จะกู้ได้สูงถึง 60%
ของเรามีเรตติ้ง
ของเรายังไม่มีเรตติ้งนะฮะเราเพิ่งตั้งมาปัจจุบันเนี่ยก็เรากู้อยู่ที่ประมาณ
ไหมคะ ค่ะ
20% ของสินทรัพย์รวมนะเพราะนั้นก็ยังมีช่องว่างในการกู้เพิ่มอีกพอสมควรนะครับ
ค่ะ 15% ค่ะ โอกาสข้างหน้ามีความเป็นไปได้แต่ทีนี้มันจะมีสัญญาณอะไรที่บอกค่ะว่าเราเริ่มที่จะต้องซื้อสินทรัพย์เข้ามาเพิ่มแล้ว
ครับ การซื้อสินทรัพย์เนี่ยผมว่าเรามองหาอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะฮะขึ้นอยู่กับโอกาส
ค่ะ
ว่ามีสินทรัพย์ที่ดี ที่เข้ากับ สองสินทรัพย์ที่เรามีอยู่แล้วหรือเปล่าเพราะว่าเราไปซื้อมาเนี่ยก็ต้องไม่ทำให้ผลตอบแทนของ ผู้ถือหน่วยลงทุนเดิมเนี่ย ต่ำลง
อืม
นะฮะก็ต้องทำให้ผลตอบแทนของเขาเท่าเดิมหรืออย่างน้อยก็อาจจะสูงขึ้นนะฮะขณะเดียวกัน
ค่ะ
ถ้าเราซื้อสินทรัพย์ใหม่แล้วเราต้องเพิ่มทุนเนี่ย ก็ต้องมีนักลงทุนใหม่ที่สนใจเพราะนั้นทรัพย์สินก็ต้องเป็นทรัพย์สินที่ดี
อือฮึ
นะก็คงต้องเป็นในลักษณะนั้นมากกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่ทราบนะคะว่ากองประเภทที่เป็นสิทธิการเช่าเนี่ย
ครับ
ยิ่ง 24 กับ 25ใช่ไหมอายุสำหรับสิทธิการเช่าเมื่อถึงระยะเวลาหนึ่งที่จะหมดสิทธิการเช่าอย่างเงี้ยราคาหน่วยก็จะลดลงเรื่อยๆใช่ไหมคะฉะนั้นจะถามนิดนึงนะคะว่า
ครับ ครับ ครับใช่ครับ ครับ
ในช่วงของประมาณ 5-10 ปีข้างหน้าเนี่ย
ครับ
อะไรที่มันเป็นความเสี่ยงอะไรที่มันเป็นโอกาสของกองGVREIT บ้างคะ
ครับ ความเสี่ยงเนี่ยอันดับแรกในเรื่องของมูลค่าของทรัพย์สินที่จะลดลงนะฮะ
ค่ะ
ถ้า run ตัว cash flow run ตัว financial model เนี่ยนะฮะ จะเห็นว่าโดยปกติเนี่ยสินทรัพย์เนี่ยอาจจะ มูลค่าอาจจะลดลงเนื่องจากสิทธิการเช่าที่เหลือน้อยลงเนี่ย
อืม
จะอยู่ในช่วงปีท้ายๆนะฮะอาจจะอยู่ในช่วงสัก
ค่ะ
7-8 ปีหลังๆนะฮะในช่วงแรกจะยังไม่เห็นตรงนั้น นะฮะในแง่ของความเสี่ยงของกอง Golden Ranger REIT นะฮะก็อาจจะแบ่งเป็น 2-3 ส่วนด้วยกัน นะครับส่วนแรกก็เป็นความเสี่ยงทางด้านตลาดนะฮะก็คือสภาวะเศรษฐกิจแล้วก็ตลาดอาคารสำนักงานโดยรวม นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็มองว่า ยังเป็นตลาดของอาคารสำนักงานอยู่นะ supply มีน้อย
ค่ะ
demand มีมาอย่างต่อเนื่อง นะตรงนี้ก็คิดว่า ไม่น่าเป็นห่วงนะฮะในอีก อย่างน้อยก็ 2-3 ปีข้างหน้านะครับ
ค่ะ
ความเสี่ยง ที่เป็นระดับเล็กลงมาเนี่ยก็จะเป็นความเสี่ยงในระดับของสินทรัพย์นะฮะทั้ง2อาคารด้วยกัน นะปัจจุบันเนี่ยผู้เช่าก็เรียกว่าเกือบเต็ม
อือฮึ
ทั้ง2อาคาร
โทษนะคะสองอาคารนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ครับ อายุอยู่ประมาณ 4-5 ปีนะฮะสร้างเสร็
4-5ปีทั้งสองอาคารเลยใช่ไหมคะ
จมาประมาณสัก5ปีทั้ง2 อาคาร
อ๋อค่ะมันจะต้องมี renovate
ส่วนมากก็เป็นไปตาม
กี่ปีคะที่จะมีการ renovate
แผนการ maintenance ส่วนคือทุกปีก็จะมีแผน maintenance อยู่แล้วนะฮะที่เป็น minor maintenance
อ๋อ ซึ่งจะไม่มีผลกับเรื่องของพื้นที่การให้เช่า
ใช่ครับใช่ครับใช่ใช่สำหรับที่เป็น
ใช่ไหมคะอืม
major renovation เนี่ย
ค่ะ
ส่วนมากก็สักอาจจะ15 ปีอะไรเงี้ยนะฮะก็ทำที facelift ตึกกันสักทีหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็ต้องบริหารจัดการไม่ให้กระทบกับพื้นที่เช่านะฮะนั่นก็เป็นเรื่องธรรมดา
ค่ะ ความเสี่ยงอันที่สองนะคะเมื่อสักครู่พูดถึง
ความเสี่ยงอันที่2ในแง่ของทรัพย์สินเนี่ยเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยเรามีผู้เช่าเต็มเกือบเต็มนะฮะเพราะนั้นเป้าหมายหลักของเราคือรักษาลูกค้าไว้
ค่ะ อืม
นะฮะ ทำยังไงให้ลูกค้าอยากอยู่ที่ตึกเรามากกว่าที่อยากจะย้ายออกนะเพราะนั้นเราก็ต้อง ค่อยๆเพิ่ม เป็น value add ให้กับลูกค้านะที่เขา ยอมที่จะจ่ายในราคาที่อาจจะสูงกว่าตึกอื่นแต่ว่าสิ่งที่ได้กลับมาเนี่ยคุ้มค่านะเพื่อรักษาลูกค้าไว้เพราะนั้นก็เป็นอันนั้นก็เป็นในแง่ความเสี่ยงของรายได้ที่เราต้องบริหาร
ค่ะ ค่ะ ลูกค้านี่เขาต่อสัญญาปีต่อปีหรือว่ากี่ปีคะ
ตลาดสำนักงานในโดยส่วนใหญ่จะเป็นทุก3ปีนะฮะจะต่อสัญญาทีหนึ่งนะครับ
ต่อสัญญาทีถึงจะมีการพิจารณาราคาใหม่หรือว่าเราสามารถพิจารณาราคาได้ทุกปีคะ
ใช่ครับ ทุกๆ3ปี
ทุกๆ3ปีถึงจะปรับราคาขึ้นใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับซึ่งโดยเฉลี่ยก็อาจจะขึ้น ทุก 3 ปีก็ขึ้น 12 ถึง 15 16 17%อันนี้ก็แล้วแต่ขนาดนะฮะแล้วแต่ช่วงเวลาขณะนั้นนะฮะ
อื ม ค่ะ อือฮึ
อันนั้นก็เป็นความเสี่ยงในแง่ของรายได้ของตึกนะฮะ ความเสี่ยงถัดมาเนี่ยก็เป็นในแง่การปฏิบัติการในแง่ operational risk นะฮะ ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทีมที่ดูแลทางด้านสินทรัพย์เนี่ยเขาก็จะต้องมีแผน ไม่ว่าจะเป็นแผน emergency ถ้าสมมุติ
อืม
ไฟดับทั้งตึกลิฟต์ค้าง
ค่ะ
หรือว่า
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวน้ำท่วมอะไรเงี้ย
ไฟไหม้อะไรอย่างงี้นะคะอืม
เราก็จะต้องมี emergency plan อยู่ทุกๆสถานการณ์นะครับเพื่อที่ให้คนที่ทำงานเนี่ย
ค่ะ
รู้ว่าจะต้องทำอะไรเมื่อเกิดเหตุการณ์เหล่านี้
ประกันอะไรก็มีครบ
นะฮะ ประกันนั่นก็เป็นอีกความเสี่ยงหนึ่งในทางกายภาพนะฮะที่เราก็ทำไว้เช่นกัน
ค่ะ อา
นะไม่ว่าจะเป็นประกันทรัพย์สิน
ค่ะ
หรือว่าประกันรายได้เองก็ตามนะฮะก็ต้องมีไว้นะครับ
ซึ่งก็จะคุ้มครองผู้เช่าด้วย
จะคุ้มครองตัว
ทั้งทรัพย์สินแล้วก็รายได้ของผู้เช่า
ไม่ได้คุ้มครองผู้เช่าครับปกติเนี่ยผู้เช่าจะทำประกันเองภายในพื้นที่เช่าของเขา
อ๋อค่ะ
นะฮะประกันของอาคารเนี่ยก็จะคุ้มครองตัวโครงสร้างอาคารมากกว่า
ค่ะ อืมค่ะทีนี้โอกาสการเติบโตของ GVREIT ล่ะคะอะไรปัจจัยอะไรบ้างคะที่มันทำให้GVREIT
นะครับ ครับ
มีโอกาสเติบโตได้
ครับGVREIT เนี่ยต้องมองว่าลักษณะของกอง trust เนี่ยก็จะเหมาะกับนักลงทุนระยะยาวนะฮะที่ต้องการผลตอบแทนที่มั่นคงนะฮะแล้วก็ยั่งยืนไม่ได้หวือหวามากนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
การเติบโตของกองเนี่ยก็จะเป็นไปได้ 2 ส่วนนะฮะส่วนแรกเนี่ยก็คือการซื้อทรัพย์สินเพิ่ม
ค่ะ
นะทำให้ขนาดของกองใหญ่ขึ้นสภาพคล่อง liquidity ของกองก็มีมากขึ้นนะทำให้นักลงทุนอาจจะซื้อขายหน่วยลงทุนได้สะดวกขึ้นนะเป็นการรักษาราคาในระดับหนึ่ง อันนั้นส่วนแรก ส่วนที่ 2 ก็คงเป็นในแง่ของรายได้ของทรัพย์สินที่มีอยู่แล้วนะซึ่งอันนี้เนี่ยเราก็
อืม
ต้องปรับขึ้นพยายามปรับขึ้นให้อยู่ในอย่างน้อยก็อยู่ในค่าเฉลี่ยของตลาดนะฮะแล้วก็มีการควบคุมต้นทุนการบริหารที่ดีนะฮะเพื่อให้ผลกำไรต่อหน่วยลงทุนเนี่ย
ค่ะ
มั่นคงนะฮะต่อไปนะครับ
อืม ค่ะถ้าเป็นปัจจัยแวดล้อมล่ะคะ
ครับ
ปัจจัยแวดล้อมอะไรคะที่จะทำให้เป็นความเสี่ยงหรือว่าทำให้เป็นโอกาสการเติบโตอย่างจากนี้ไปเนี่ยคือระบบการสื่อสารเนี่ยดูเหมือนว่ามันจะเชื่อมต่อถึงกันมากขึ้น
ครับ ครับ
จริงๆก็ไม่จำเป็นต้องมีออฟฟิศก็ได้ที่ไหนก็ทำเป็นออฟฟิศได้ทีนี้ความจำเป็นในการที่จะต้องใช้
ครับ ครับ
ออฟฟิศการเช่าออฟฟิศเนี่ยมันยังมีความจำเป็นอยู่ไหมถ้าเรานึกถึงในระยะเวลาที่มันยาวๆในวันข้างหน้าอย่างเงี้ย
คือตอนนี้เราก็มีศึกษาตรงนี้เหมือนกันนะก็คิดว่าผลกระทบตรงนี้เนี่ยที่คนจะมาทำงานจากที่บ้านหรือไปนั่ง
ค่ะ
ทำร้านกาแฟเนี่ย
ใช่ค่ะ
คิดว่าในบ้านเราก็คงยังเห็นไม่เยอะนะฮะคือโดยส่วนมากเนี่ย
อืม
คือเนื่องด้วยอุตสาหกรรมในบ้านเราส่วนใหญ่เนี่ยก็คงยังจะต้องเข้ามาที่ ทำงานแล้วก็นั่งทำที่ทำงานเป็นหลักนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คิดว่าคงยังไม่กระทบเท่าไหร่
อือฮึ
สิ่งที่เราเห็นว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือลักษณะการใช้พื้นที่ของผู้เช่า นะเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีความต้องการที่จะเป็น Open Floor Plan มากขึ้นสมมุติผู้เช่าเช่าไปเนี่ยก็ต้องการให้พนักงานผู้บริหารเนี่ยมีพื้นที่ที่เปิดโล่งถึงกันการสื่อสาร ถึงกันได้มากขึ้นมากกว่าที่จะเป็นกั้นห้องสื่อสารกันได้ลำบากอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เราก็จะเห็นพฤติกรรมที่เริ่มเปลี่ยนในผู้เช่านะเพราะฉะนั้น
ค่ะ ค่ะ
อาคารสำนักงานที่เป็นเกรด A เนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นคอลัมน์ฟรีนะจะไม่มีเสามาเกะกะในบริเวณสำนักงานเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องการมากขึ้น
ของเรามีเสาเยอะไหมคะ
ของเราไม่มีฮะก็เป็นคอลัมน์ฟรี
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นโอกาสที่ได้รับความนิยมมากขึ้น
ก็เป็นเกรด A ใช่ก็ใช่ครับเพราะฉะนั้นในตัว floor plan ของ Office เนี่ยผู้เช่าก็จะมีความยืดหยุ่นในการออกแบบพื้นที่ได้มากขึ้น นะนี่ก็เป็นสิ่งที่ผู้เช่าต้องการ
อืม ค่ะ
ครับ
อะไรที่มันเป็นปัจจัยตัวแปรบ้างคะโดยเฉพาะนโยบายภาครัฐที่บอกว่าอยากจะให้ไทยเนี่ยเป็นเหมือน
ครับ
trading
ครับ
เป็น national trading คือเป็นประเทศที่เข้ามาเทรด
ครับ
หรือว่าสร้างมูลค่าเพิ่มในกิจกรรมที่เข้ามามากกว่าที่จะเหมือนเป็นผู้ผลิตอะไรที่มันราคาถูกๆอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับผมว่าแน่นอนถ้ารัฐบาลมีนโยบายตรงนั้นที่ชัดเจนนะฮะแล้วก็มีการ ลงมือปฏิบัติที่ชัดเจนแล้วส่งผลอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยแน่นอนความต้องการของสำนักงานเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีสูงมากขึ้นแน่นอน
ค่ะ ถามเรื่องราคาหน่วยนิดนึงนะเพราะว่าราคาหน่วยเราเนี่ยเข้ามาในช่วงเดือนเมษายนปีนี้เองนะคะ
ครับ ครับ
10 บาทแต่ตอนนี้ราคาขึ้นไป15 บาทกว่าแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าในแง่ของ valuation เนี่ยพูดง่ายๆก็คือคนที่เข้ามาซื้อในระดับราคาเงี้ยเหมือนว่าผลตอบแทนยังมีอยู่แต่ว่า
ครับ
ก็ลดระดับลงแล้วนะคะ
ครับ
ตรงนี้คุณอุรเสฏฐ์มองว่ามีโอกาสไหมคะว่าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยจะเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์เพื่อที่จะขยายในผลตอบแทนจากผู้ถือหุ้นที่ซื้ออยู่ณราคาปัจจุบันเนี่ยให้มีผลตอบแทนมากขึ้น
มูลค่าสินทรัพย์แน่นอนทรัพย์สินเราก็ต้องหาเพิ่มนะฮะหาเข้ามาอยู่เรื่อย
ค่ะ
นะฮะผมว่าราคาที่ปรับขึ้นมาพอสมควรเนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นถึง
เหมือนให้ราคาอนาคตไปเยอะมากนะ
demand เหมือนก็เป็นสะท้อนสองอย่างนะฮะสะท้อนอาจจะเป็น
ค่ะ
สะท้อนความเชื่อมั่นในตัวกองในตัวสินทรัพย์แล้วก็ในตัวทีมบริหารกองแล้วก็บริหารสินทรัพย์ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ว่านักลงทุนก็ให้ความเชื่อมั่นให้ความมั่นใจ นะถึงทำให้ราคาขึ้นไปถึงขนาดนี้
เกินความคาดหมายของผู้บริหารไหมคะ
ก็สูงนะฮะก็ถือว่าสูงพอสมควรนะครับ
<laughs> คือยิ่งสูงนี่ยิ่งกดดันผู้บริหารหรือเปล่าคะ
<laughs> ครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คงจะสะท้อนให้เห็นถึง expectation ของนักลงทุน
อ่า
นะฮะว่าต้องการ ผลตอบแทนในระดับไหน
ใช่ค่ะ
นะฮะเมื่อเทียบกับดอกเบี้ยเงินฝาก หรือว่าเมื่อเทียบกับตลาดทุนที่อาจจะมีความเสี่ยงความผันผวนมากกว่า
อืม
อันนี้ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนได้ชัดเจนเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
ภารกิจของผู้บริหารก็คือต้องหาสินทรัพย์เข้ามาเพิ่ม
ครับ หาสินทรัพย์เข้ามาเพิ่มแล้วก็รักษาคุณภาพของสินทรัพย์ที่มีอยู่
เพื่อสร้างรายได้ อ่าฮะ
ให้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับ
ค่ะภายในปีนี้เราจะได้เห็นซื้อสินทรัพย์เพิ่มไหมคะ
โอ้โหอันนี้คงปกติระยะเวลาในการศึกษาก็พอสมควรนะฮะก็คงต้องใช้เวลานะครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะนี่เป็นมุมมองของผู้บริหารนะคะในการพูดถึงโมเดลของกอง REIT ที่ชื่อว่า GVREIT นะคะเพราะว่าสินทรัพย์ที่เขาไปลงทุนมี 2 อย่างนะคะก็คือตึกของ Park Venture กับสาทรสแควร์นะคะซึ่งผู้บริหารก็บอกแล้วนะคะว่าตอนนี้เรื่องของอัตราการเข้าเช่าพื้นที่นั้นเกิน 95% ขึ้นไปนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่จะทำให้ ราคาที่ซื้อกันอยู่ณปัจจุบันนั้นเป็นราคาที่ fair price ที่สุดนะคะก็คือการหาสินทรัพย์เข้ามาเพิ่มนั่นเองนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากนะคะสำหรับผู้บริหารของกองนี้นะคะคุณอรเศรษฐ์นะคะที่มาพูดให้เห็นภาพกันนะคะสำหรับโมเดลของกองนี้กันขอบพระคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ
คุณผู้ชมค่ะเราพักกันสักครู่ค่ะเป็นกอง REIT นะคะเราต้องฟังมุมมองจากสองท่านนี้ค่ะเพราะว่าเป็นสินทรัพย์แรกนะคะกอง REIT นี่กองแรกทีเดียวที่เข้ามาอยู่ใน Business Model นะคะเราฟังจากดร.นิเวศและดร.วิศิษฐ์นะคะว่าเขาจะวิเคราะห์โมเดลธุรกิจนะคะโมเดลในสินทรัพย์ของกองนี้กันอย่างไรแล้วก็ผลตอบแทนที่ได้นั้นคุ้มค่ามากน้อยแค่ไหนช่วงหน้าเรากลับมานะคะช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ